เออใช่
นี่เราก็ตีไปอีกแล้ว ถ้าเราครบ5คุณก็สามารถไปแลกชุดเกราะอีกชุดเกราะได้
เมื่อกี้ถ่ายได้แค่10 นาที
มันมีคนรอหลอยอ่ะ
เออใช่ฮะ
มันไม่มีใครมาเตะ
เออใช่ลืมไปคือ Bandicam ผมถ่ายด้วย Bandicam ซึ่ง Bandicam ของผมเนี่ยมันถ่ายได้ไม่นานเพราะผมไม่ได้ใส่บัญชี แล้วมันจะมีตัวอักษรข้างบนเพราะผม
เอาง่ายๆว่าโกงเขามา
ไม่มีบัญชีของผมไงผมไม่มีบัญชีของผมแล้วทีนี้มันก็ จะถ่ายได้10 นาที แล้วผมสมัครไม่เป็นด้วยไม่ได้ซื้อด้วย ผมก็เลยนี่ อยากจะถ่ายได้10 นาทีนะฮะ
บั๊กของเกมนี้ก็ค่อนข้างเยอะ
ก็จะไม่เหมือนกับแฟบแท้นะฮะ ก็ลักษณะคล้ายกับแฟบนี่แหละ
ตัวนี้
ลักษณะคล้ายกับแฟบแล้วน้ำแตกทุยเนี่ย
ผม
เฮ้ย
แนะนำเลยคุณควรจะใช้
เฮ้ยพอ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 เดี๋ยวคลิปติดเลท
สาย Necromaster
ครับ มีลายสายนะแล้วแต่ชุดเกราะที่คุณจะเลือกใส่นะมันก็มีชุดเกราะหลายประเภทนะ
ยิงสดได้นานเลยแหละ
ซึ่งวอลเลย์ก็เป็นชุดเกราะแรกของผมเลยนะที่ผมยังเก็บไว้มันอยู่นะเพราะมันเป็นชุดแรกที่ผมมีนะ
ที่ระลึก
ครับ โอเคครับ
ตัวเดียวตัวเดียวครับ
โอเค ตัวเดียวครับ
แต่เราต้องไปแลกของให้เขาดูด้วย เอ้ย ได้ของเยอะเลยแต่ไม่รับ
ตอนนี้เราได้ชิ้นส่วนมาเท่าไหร่วะ มาดูเคสก่อนนะฮะ ครับอะไรนะครับน้ำเหรอครับ
เข้าเพชรแล้ว
โอเคดาวครบชิ้นส่วนแล้วนะแล้วก็ไปกันเลยนะ
ออกจากที่นี่แล้ว
ออกจากที่นี่แล้วจะใช้แต่เลดดีมไลท์
เราจะออกเนี่ยขอแนะนำเลยต้องตีตัวนี้ก่อนไม่งั้นเราออกจากที่นี่ไม่ได้
ออกได้แล้วครับผมออกมาออกแล้ว โอเคนะคือพวกนี้เป็นพวกเจ้าถิ่นนะคล้ายๆหมานะฮะเป็นพวกเจ้าถิ่นนะชอบตีชอบหาเรื่องนะฮะ
นักเลงนะนักเลง
โอเคแล้วก็ ไปเข้าไปใน quest มันเขียนก็จะเขียนว่า complete ซึ่ง complete แปลว่าสำเร็จแล้วก็อะไรวะ turn in แปลว่า
รับไปเลย
รับไปเลย
แค่นี้คุณก็ได้ชุด เกราะแล้ว
turn in คุณก็ได้ชุดก่อนแล้วคุณรางวัลที่คุณต้องการ รางวัลไม่ให้อะไรมาแล้วทีนี้ก็เข้าไปในร้านค้านะแล้วก็ขายของซะ ซึ่งชุดรัดไปเกมผมมันไอ้นี่มันมี2ชุดแล้วซึ่งผมไม่ต้องการ เอารัดไปเกมกูหายไปเลยวะ
ผมทิ้งนี่ก่อน
เฮ้ย ชุดหาย โอเคไม่เป็นไรนะ ก็เป็นชุดเซตไปนะเราไม่ต้องขายของชุดผมนะเดี๋ยวนะ
นี่ไง ใส่โชว์เขาหน่อยดิ
เขานี่เดี๋ยวใส่โชว์เดี๋ยวใส่โชว์เดี๋ยวใส่โชว์
ใส่โชว์ท่านผู้ชมหน่อยดิ
เดี๋ยว
ใส่โชว์หน่อยชุดนี้ได้มา
ตอนมาใส่แล้วก็ใส่ตัวมีหุ่นอย่างนี้นะก็จะปกมันก็จะดูกวนตีหน่อยนะ
ผมว่าเหมือนตุ๊ดมากเลย
นี่มันตุดโค้ง <laughs> มาชีนกันแพ็คนะ ตายมาติดใส่ด้านหลังนะ ทำไมชุดมันดูกวนๆเลยวะ ว้าวปากคุณเห็นคุณดูไหมครับคิดไหมครับ ดูเลยครับ
เออมาก
เออมากโคตรเลยโคตรเออเลยเฮ้ย แต่ไม่เป็นไรนะเราในเมื่อเรามี
ก็
Fox Space แล้ว ก็เฟี้ยวได้นะ โอเคนะ เดี๋ยวคราวนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะ ซึ่งคลิปนี้ก็อาจจะมีต่อก็ได้หรืออาจจะถ่ายเล่นต่อก็ได้มันดำเนินในเรื่องมาดำเนินในเรื่องให้สนุกสนุก มี cutscene อะไรก็
แต่ส่วนมากก็คงจะไม่ได้กำเนิดหรอก
เดี๋ยวจะแปลให้ดู เดี๋ยวจะแปลให้ดูถ้าศัพท์ไหนแปลไม่ได้ก็จะไม่แปลนะฮะซึ่ง
<laughs>
ส่วนใหญ่ก็จะแปลไม่ค่อยได้หรอกนะฮะเราก็จะแปลเท่าที่ได้ ก็แล้วกัน ก็ไม่มีซับไตเติลนะก็โอเค แล้วก็ใครดีนะก็ตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่กับคลิปหน้า ถ้ามีอีกก็ถ่ายอีกเลยแล้วก็จะได้อยู่กับคุณเมนูแน่นอนคุณเมนู147นะฮะซึ่งเป็นผู้ที่จะร่วมไปผจญภัยกับพวกเรานะฮะในเกม
ครับ
Adventure Quest World นั่นเองของสหรัฐอเมริกาเกมนี้
โอ้ย
โอเค แล้วก็ขอ
แล้วก็แนะนำเลยเกมนี้บั๊กเยอะมาก
ใช่ครับ และแหลกด้วยครับ ถ้าแหลกด้วยครับ ถ้าตีกันเยอะยิ่งแหลกครับ โอเค ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่วะ 10 นาฬิกาแล้ว ซึ่งเป็นเวลาของสหรัฐอเมริกาตอนนี้ เท่าที่เดาออกนะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ